สวัสดีทุกคนครับผมสวัสดี เยี่ยมค่ำคืนครับผม วันนี้ปักหมุดอยู่บ้านวังสะแบงใต้ครับผม วันนี้ก็ เป็นยามค่ำคืน วันนี้ก็ มาร่วมงานของไอ้งานบวชน้องนาวินครับผมวันนี้ก็พายาย มาเฝ้า เฝ้าอย่างไรล่ะ เฝ้ากองบวช เฝ้ากองบวชเนาะ นี่เฝ้ากองบวชครับผมวันนี้ วันนี้ก็ งานบวช น้องนาวินแล้วก็ หลายๆจะกองบวชสามสามกองบวชครับ แล้วก็หนึ่งในสามกองบวชก็จะเป็นน้องนาวินนะครับผม หรือพระใหญ่นะครับผม พระใหญ่ แม่เฒ่าครับผม เพิ่นมาเฝ้ากองบวชเพราะว่าต้องเฝ้าแต่ละกองก็สิมี ญาติพี่น้องเพิ่นมานอนเฝ้านะครับผมเพราะว่าสิมีทรัพย์สินหลายๆอย่างนะครับผม เป็นประเพณีครับผมกองบวชครับ พรุ่งนี้ก็จะเข้าในสู่ของ อ่า ร่มกาสาวพัสในส่วนของพระภิกษุสงฆ์นะครับผมวันนี้มือมือแห่นาค นะครับผมแห่นาคป้ากับ นี่ เพื่อจะเอากองบวชมาเอามาร่วมกันนะครับผมมือเสาร์แต่เด็กเพิ่นก็สิมี การบวช นะครับผม อุปชานะครับผมสามกองครับ สามกอง หนึ่งสองสาม หนึ่งในนั้นก็เป็นน้องนาวินนะครับผมของ
แม่จริงมันว่าเอาหมูโหเอาน้ำ
ลูกหลานนะครับผมเขาก็นี่ วันนี้ก็ตรงกับวันที่สี่นะครับผมมันจะมีงานมหรสพในส่วนของงานบุญ บุญกลุ่มเขาใหญ่ เนี่ยอันเพิ่นอย่าง งานอย่างบุญยังคือบุญกลุ่มเขา
บุญเดือนสี่เฮานี่แหล้วบุญประ
บุญเดือนสี่
บุญประเพณี
จำปี
อืม
ประจำปี
งานประจำปี
บุญเดือนสี่ บุญเดือนสี่มันเป็นบุญกลุ่มเขากลุ่มเขาใหญ่บ่แม่น
บ่มันกลุ่มก็ใหญ่ได้
ยังก็ แค่กันร้อน
จ้ะ
แม่นได้เนาะ แห่พระเวท แต่ว่าบ้านเฮานี่เพิ่นเอาไปร่วมใส่กันกับอันสงกรานต์อีหยังก็ล่ะปีใหม่ เอาไปเออเพิ่นเอาไปร่วมใส่ปีใหม่ครับผมวันนี้เฮาก็อยู่ที่บ้านวังสะแบงใต้
ประเพณีเฮานี่ล่ะ
โขงเจียม
ปี
นะครับ <laughs> นี่แม่เฒ่า นี่แม่เฒ่าคนแม่ป่านั่นก็ น่านี่คุณแม่บ้านนะครับผมนี่ก็แม่เฒ่ามิแต่แม่เฒ่าเบิด มื้อนี้มาร่วมงาน อุปสมบทของน้องนาวินนะครับผมพิกัดอยู่นี่ก็เป็นวัด สว่านคงคา บ้านวังสะแบงใต้ วังสะแบงใต้ อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีมื้อนี้เป็นตรงกับมือบุญพอดีเพิ่นเพราะว่า
เปิดไมค์
เพิ่นมีมหรสพ หมอลำซิ่ง
ทดสอบจี
หมอลำซิ่งว่า
จีขอบคุณครับ
เบิ่งพี่น้อง
ฮัลโหล ฮัลโหลสามสี่
หมอลำซิ่ง หมอลำซิ่งยังขึ้นใหญ่ใช่
มันบ่มีอันนั้น
ฮะ
บ่มีแนวเสียต้องเอาไม้กวาดไปกวาด
หมอลำซิ่งเบิ่งเนี่ย ทวีผลสาวโอ้เบิ่งเนี่ยให้ก็ว่าหมอลำหมู่ เบิ่งจะ เพิ่นว่าเอาทั้งผลเพิ่นเอาอยู่ว่าซั่นเอาเบียร์อยู่ว่าซั่นว่า นี่ครับบรรยากาศครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอน เศร้าเช็ค
ฮัลโหล test ฮัลโหล one two ฮัลโหลทดสอบฮัลโหลถามสี่
ทวีผลสาวหมอลำสิงครับพี่น้อง บรรยากาศ ยามค่ำคืน เดี๋ยวมาในส่วนของงานบุญเท่าดีกว่า วันนี้ก็อยู่ที่วัด วัดยังก็ล่ะเมื่อกี้ลงล่ะ กองบวชมีอยู่สามกอง หนึ่งสองสาม วันนี้ก็ ย้ายไปกับสีมานอนเฝ้านะครับ นอนเฝ้ากองบวชโอ้ตรงเนี้ย นี่คือบรรยากาศ นี่เขาเอ่นว่ายังก็ล่ะ ไม่รู้คืออะไรไม่รู้ เขาเอ่นยังก็ล่ะ เนี่ย เดี๋ยวไปดูของเราคือ มันเป็นประเพณีครับผม เป็นประเพณีที่สืบสาน สืบต่อกันมา โอ้นี่ เอิ้นว่าอย่างก็ล่ะจำมัน กับบลูคือกันจำบ่ได้นี่อันนี้ของของเราคือของ น้องนาวิน เพิ่นก็อุทิศส่วนกุศลทำบุญไปด้วยนะครับผมให้คุณแม่ อ่านี่เบิ่งแน่ หลายๆคนเพิ่นก็สิทำบุญให้ ปู่ทวดย่าทวดคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนนะครับผม บวชเพื่อ อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับนะครับผมตอบแทนพระคุณ พ่อแม่นะครับผมหรือผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับผม ตามประเพณีครับผมมื้อเช้าเพิ่นกสิมานี่ครับผมพระอุปชานะครับ หนึ่งสองสามสี่ สี่รูปนะครับ นี่นี่สืบสาน ยายเพิ่นก็สิมา หา ว่ามีอะไรขาดเกินไหม มีของเสียหายหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าเราก็ต้องระวังครับผม เพราะว่าเป็นงานบุญ หลายคนหลายอันนี้ก็สิเข้ามา ต้องมานอนเฝ้าเดี๋ยวสิหาย จำได้อยู่บ่ <laughs> จำได้อยู่บ่ยาย
หยัง
จำได้อยู่บ่
วัดเที่ยง
เบิ่งพุ่น เจ้าเสก โอ้เสียงดังครับ โอเคครับผม
โอ้ยนอแฟนนอแฟนแดนหน้าไทยขอไปข้างกองแดนหน้าไทยขอไปข้างกองเสียนิ้วหนอถ้าน้องเข้าใจไกลทางไปไกลหรือว่าทางไปไกลเอาใจทรงแม่หาแทนเป็นผมมาลายกแต่แฟนไปไปทางใดกาให้แฟนน้ำอยู่องค์โซนโซไปทางไหนกาให้แฟนน้ำอยู่องค์โซนโซแฟนบ่ทางผมก็ขอให้อยู่นั้นออกจากบ้านหาเที่ยวสักย้อนว่ามีความฝันอยู่ในใจ ขอบารมีพ่อพระผงศักดิ์สิทธิ์เพียงแต่ วอนพ่อมาแน่เมืองแยงลูกเมืองอุบล พระธาตุหนองบัวยังเนื้อหัวให้มาจะนอนหนุ่มเมืองอุบลมาเดินบนสายสิญจน์นบีบอกข่าวว่าสินให้ได้ยินถึงมุกอาจารย์ยืนอยู่ทั้งหานคุณอาจารย์มาเบิ่งแยงลูกนะปัดเป่าโพยภัยจะเลี้ยวในอย่าได้มาเจอให้ตุ้มลูกเจ้าในเด้อขอให้เจอแต่สิ่งดี ดี โอ้ยนอน้ำนอน้ำคุณก็ยังละคนแฟนน้องใส่คุณก็ยังละคนแฟนน้องใส่ขอในใจจากฐานน้องตาสุขคนผมน้องสิเขาสู่วงการย้อนมามีของพันให้โมแฟนจะไปขอเป็นไม้สลักลงใจบางขอเป็นไม้สลักลงใจบางกลางหัวใจพี่น้องประคองให้สักกันให้สักกันก่อนลำไม่มีความฐานะก่อนเดินแฟนจะสุดเดิมเดินทาง เฮีย สุ เด้อคุณทาง ดอกเด้อทาน